สวัสดีค่ะ สาวสารคามเว้าสู่ฟังเด้อค่ะมื้อนี้เนาะสาวสารคามม่วนค่ะ ขยัน
เป็นจิโป่ม
ค่ะก็เลยอั่นสิมากลจิโป่มให้เบิ่งเด้อค่ะ เห็นทางบ้านเฮาอ่ะ เห็นพ่อแม่พี่น้องนะคะเพิ่นมากลอยู่หน้าสาวสารคามหลายคักอีแม่แล้วก็มันนะแล้วก็เลยพาเรามากลลองเบิ่ง <laughs> เราว่าสิกลไปขัวไปนะแต่สิได้จักโตบ่เดี๋ยวสิกลให้เบิ่งเด้อค่ะว่าจิโป่มเป็นจังไดเดี๋ยวสิเบิ่งเด้อค่ะบัดนี้เนี่ยสาวสารคามกลขวยหนึ่งแล้ว นี่แหละค่ะจิโป่มนี่สาวสารคามขุดมันเมื่อกี้ได้แล้วหนึ่งตัว จับบอดีมันก็กัดอยู่เด้ค่ะ แต่มันกัดบ่ค่อยเจ็บปานใดนี่แหละคือโตจิโป่ม
ได้แล้ว
นี่แหละค่ะวิธีกลโอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
อันนี้แม่แล้วกลนะคะได้ตัวใหญ่เลย
ได้แล้ว ตัวนี้ไง อืมเออ
ตัวเมียแล้วนะ
อ่ะอ่ะ
ค่ะ มันนี่พาผู้เฒ่ามากลขี้กระโปมเดี๋ยวแม่แล้วอยากกลแล้วเห็นนั่นผู้อื่นมากลนะมากลอยู่หน้าเจ้าของนี่แหละผ่านมากลเพิ่นกะเพิ่นก้นไปขายนะแม่เนาะ
เป็นก้นไปขายเด็กผู้ละร้อยสองร้อยตัวแต่ละมื้อนะ
ค่ะ ค่ะเพิ่นขายตัวจักบาทแม่
ตัวละสองบาทร่างเจ้าก็ขายหกสลึง
ป่วนน่ะกับพ่อได้อยู่เด้เนาะ
ก็จิโป้ไหม มาเห็นไหมสันอยู่บ้าน ไอ้สองมือนี้แล้ว เอาไปขวายกิน เอาไปขวายกินเข้มๆ
ค่ะ สาวสารคามกับบ่ค่อยมักก้นปานใดดอกค่ะ คือแบบจะบาไปแล้วกะบ่ค่อยกินได้อยู่แต่กะบ่ค่อยมักกินเนาะถ้าเกิดสิให้ซื้อเพิ่นกะคงสิบ่ซื้ออะค่ะ พอดีแม่แล้วอยากลองมากลเบิ่งแล้วก็สิเอาไปขัวจักเอ่อสิบตัวยี่สิบตัวเนี่ยค่ะ เดี๋ยวสิซอยอีแม่แล้วกลจะเข้านี่คือขวยจิโป่มมันก็สิเป็นดินขึ้นมาสิละค่ะ เพราะว่าไอ้โตมันนี่มันก็สิใส่เข้ามาในดินเนาะมันก็เลยสิมีดินออกมาเนาะค่ะ เป็นหูลึกๆหูลึกเท่าใดขวยมันก็แห้งขวยใหญ่ค่ะนี่เป็นวิธีการก้นค่ะ ค่อยๆเสาะเข้าไปตามหูที่มันนั่นที่มันไอ้ใช่ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะนี่เอ่อสาวสารคามสิก้นให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่ก็เป็นขวยขวยจิโป่มเนาะบัดนี้ก่อนเฮาสิก้นนี่เดี๋ยวเฮาสิหาหูมันบ่เห็นแม่นบ่เฮาก็ต้องมามาขวยขวยหูมันขวยหูมันก่อนเด้อค่ะแล้วก็สิหาหูมันเนาะอันนี้มันจังสิหาหูมันเห็นเนาะถ้าเกิดเฮากลไปเลยนี่บ่ฮู้บ่ฮู้ว่าหูมันอยู่หม้องใดมันสิหาบ่เห็นเด้บัดนี้ นี่แหละวิธีกลบอกบอกวิธีอย่างดีเดี๋ยวหาหาหูบ่เห็นใช่ไหม นี่เป็นขุด ค่ะสิ ขุดขุดหาหูมันก่อน ถ้าเฮาบ่ฮู้ว่าหูมันอยู่หม้องไหนเนาะ เฮาก็สิขุดไปบ่ถึกทางอะบ่ค่ะ อ๋อเจอหูมันแล้วค่ะหูหูมันไปทางนี้ เดี๋ยวสิขุดให้เบิ่งเลยได้อค่ะมันนี่สิขุดเลยได้อมัน มื้อนี้ดีค่ะแดดบ่ฮ้อนขุดสำบายค่ะค่ะ เบิ่งว่าควายเนี่ยมันสิลึกปานใด สาวสารคามนี่ก็ ชื่นชมคนที่เพิ่นมากลอยู่ค่ะ เพิ่นมากลเพิ่นก็ขายกลขายกันได้เนาะ เพิ่นนั่นขายกันเอ้าฮอดฮอดแล้วฮอดแล้ว
อ่ะฮอดแล้ว
ค่ะ ค่ะควายนี่ ควายนี่บ่ลึกปานใดค่ะก้นก็เดียวก็ได้โตเลยเห็นบ่ค่ะ ดีบ่อันเอาเสียมสับมัน เนี่ยค่ะตัวมันอยู่นี่แหละ อันนี้ตัวแม่ตัวเธอกันไหม ใส่ขวดด้วย ใบมันออก นี่ เวลาเขากลนเขาจังซี่แล้วนะ นี่เห็นตัวมันแล้ว นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว เป็นตัวทึกค่ะเพราะว่าที่ว่าเป็นตัวทึก มันมันอยู่บนลึกพร้อมนะคะ ถ้าตัวแม่มันจะสิก้นลึกๆ ใส่ไว้น้ำมูค่ะใส่ไว้ในขวด ได้จักตัวเลยเนี่ย ได้หลายตัวแล้ว ค่ะหลังจากก้นแล้วก็ได้ หลายตัวพอสมควรค่ะ ย่านมันไตออกเนาะก็เลยเอามาใส่น้ำใส่กระมังไว้ ค่ะวิธีใส่ใส่ขี้มันนะคะเนี่ย เป็นยังก็ต้องใส่ขี้มันหรอคะ
ต้องเอาออกตัวน้ำกินมันกินอหย่างมากมันติขม
แม่มันขม
นั่น เห็นว่ามันกินผักกินพืชมันนั่น
ค่ะเราก็ต้องเอาขี้มันออกก่อน ก็คือเป็นการล้างอะเนาะทำความสะอาด
แม่น
ก่อนสิเอาไป
ขัวเออ
ขัวเอาไปทอด ตามอัธยาศัยเฮ็ดเฮ็ดได้หลายอย่างเลยเนาะค่ะเนาะ
แม่น
เพราะว่าสิเอาไปเฮ็ดป่นก็ได้นะคะ เอาไปตำป่นเอาไปแกงใส่ ผักใส่หยังก็ได้ มื้อนี้ก็ได้หลายตัวอยู่ ค่ะ ล้างน้ำสะอาดอีกรอบนึง ก็
ทั้งไข่ทั้งบ่ไข่ทั้งตัวผู้ตัวเมีย
ก็
อืมอันนี้ที่นั่นนี่ตัวเมียมันมันไข่
ตัวเมียก็ไม่ใครเนาะ
อืม อืม
บ้านเฮาเขาอั่นขายกันตัวละ
นั่งเจ้ากับสองบาทนั่งเจ้ากับหกสลึง
ค่ะ บ่พอนะคะสั่งกันว่าซั่นเนาะ บ่พอขาย เพิ่นสั่งเพราะว่ามันก็ หายากเลยเนาะจะว่าไป จังเข้าไปขุดส่วนสิได้เว้ย บางตัวก็อยู่ลึกคือหยัง
สิบห้า
มีนับพร้อมเด้คุณแม่
อืม
มื้อนี้แม่สิเฮ็ดอิหยังกินเนี่ยจิโป่มนี่
วันนี้จะทอด
วันนี้จะทอดค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวคุณแม่แล้วสิทอด